แต่ผมว่าจบเกมนี้คงได้คุยกันยาวทั้งดิยาเชนโก้แล้วก็ซิโดเลนโก้นะครับ คงโมโหกันและกันเหมือนกันนะตอนนี้ เอาครับซิโดเลนโก้ยกขึ้นมาตีลูกนี้ติดอีกแล้วแต่แม่ออกไปครับเกือบ ดิยาเชนโก้เสิร์ฟครับ ประทีปยกบอลแรกไม้สิทธิชัยประทีปขึ้นอีกครั้งหนึ่งหยอดลงไปครับ ไทยเสิร์ฟครับสิทธิชัย ดิยาเชนโก้ขึ้นตีลูกนี้แม่ผ่านบล็อกแล้วลงไป ขึ้นตีลูกนี้ ตรงตัวดิยาเชนโก้ครับแต่บอล2ต้องแก้ไขบอล3ล้นไหมเรียบร้อยครับชกลงไป ประทีปคืนลูกนี้ทัชเหมือนกันแล้วก็ออกไปบ้างครับ โอ้โหดีลาแกเลย ประทีปคืนลูกนี้จบไม่จบ แล้วก็ไปอีกในเซตที่2 21-18 ครับ สิทธิชัยสังกโชติและประทีปสุดโตจากทีมทำดีให้มาสักครู่นี้สำหรับทางอีลีน่าครับ อีลีน่าอีกแล้วครับเสิร์ฟ ประสอนรับบอลแรกคราวนี้ดีครับ ขึ้นตีกลางตะข่ายติดบล็อกเต็มๆครับโอ้โหทัชยาน่าเอาอยู่ จังหวะนี้ยังทำได้ดีครับวรพศรขึ้นตีหยอดมาโอ้ยทัชยาน่าไม่เล่น อีลีน่าไม่เข้าใจครับยืนอยู่ใกล้กว่าทำไมจังหวะนี้รับมาดีครับทัชยาน่าแล้วขึ้นตี โอ้ยตรงตัวธนถาแต่วรพศร เกือบไม่ทันนะยังแก้ไขไว้ได้โอ้โหแต่ทัชยาน่า ให้บอลมาเกือบพลาดครับ ไทยลองไว้ได้อีกครั้งหนึ่งได้บุกแล้วครับคราวนี้ทัชยาน่าก็เหนียวบอลล้นวรพศรเล่นเร็วทันทีแล้วลงครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับแต้มนี้สู้กันสนุก 8-6 ครับคาซัก บอลแรกล้นหายเลยครับลูกนี้อ้าวทัชยาน่าโดนตีใส่ตัวนะครับลูกเมื่อสักครู่ไม่ใช่ว่าลองเนี่ยแต่ไทยก็เหนียวครับวรพศรเล่นเร็วทันทีดีครับ 14-10 ครับโอ้โห พอยครับ ทัชยาน่า ไม่ไหวฆ่าตัวตายเรียบร้อยครับทางธนรัฐาอุดมชวีครับจากไทย2เอาชนะคาซักนะครับมัสโกวาทัชยาน่ากับซิมบา
ภาคเอกชน จัดการแข่งขัน
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวินสิทธิเช
การจัดการแข่งขัน ความทุ่มเทและเสียสละ
ภูมิใจมากครับ เป็นครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จได้แชมป์ ก็ ตอนแรกก็หวังลึกๆก็4ทีมครับ แต่ได้ถึงจุดนี้ก็ถือว่า ดีใจมากๆเลยครับ
ก็ หวังไปสนามหน้าก็หวังเข้า4ทีมอยู่เหมือนเดิมครับแต่เราก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องได้แชมป์เหมือนเดิมแต่ขอแค่เข้า4ทีมและรักษามาตรฐานการเล่นของเราให้ดีก็โอเคแล้วครับ
ก็อยากฝากถึงแฟนๆนะครับ ก็ช่วยๆกันเป็นแรง <laughs> กำลังใจให้กับพวกเราต่อไปนะ เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อประเทศชาติครับ